ส่วนเช้าวันอาทิตย์มาสนุกกันต่อกับภาพยนตร์จีนชุดตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน พรุ่งนี้เหล่าปีเตอร์แพนเตรียมตัวส่งกำลังใจรัวๆให้ถังซานหรือเสี่ยวจ้านได้เลยค่ะ การฝึกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่เพราะมีวิญญาณยุทธขยะอย่างย่าเงินครามทำให้ถังซานโดนดูถูก ซึ่งหลังจากผ่านการสอบข้อเขียน ถังซานเริ่มสงสัยในพลังวิญญาณยุทธย่าเงินครามของตัวเอง และแอบหวังว่าการฝึกฝนและเรียนรู้จะทำให้ตัวเองเป็นวิญญาจารย์ได้ ถึงการฝึกจะเริ่มเข้มข้นแต่ความมุ้งมิ้งดูแลกันของถังซานและเสี่ยวอู่ก็ยังมีให้เห็นนะคะ แฟนๆห้ามพลาดกับความสนุกของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานวันอาทิตย์นี้ 9:10 น.ค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.